안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP และสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Babymonster กับนี่เลย magazine ใหม่นะครับที่เด็กๆเบมอนเนี่ยขึ้นปกแล้วก็ร่วมถ่ายในครั้งนี้ก็คือ ViVi magazine ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยนะครับของ babymonster ในแวดวงแฟชั่นตอนนี้กับการขึ้นปก magazine อีกหนึ่งเล่มแล้วของประเทศญี่ปุ่นและหลายคนเนี่ยอึ้งกันเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนญี่ปุ่นบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยกับการจะได้ขึ้นปกนี้แต่ babymonster นั้นสามารถทำได้ได้ขึ้นปก ViVi magazine นิตยสารนะครับเกี่ยวกับแฟชั่นอันดับหนึ่งเลยของญี่ปุ่นเป็น magazine ชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันทั่วประเทศแล้วก็มียอดขายแล้วที่สำคัญเลยก็คือจะมีคนดังเท่านั้นที่จะได้ขึ้นปกระดับรอบนี้เป็น babymonster ขึ้นปกฉบับเดือนพฤศจิกายนของปี 2024 มาทีเดียวยกแก๊งครบ 7 คนเลยนะครับสาวเกาหลีสาวไทยสาวญี่ปุ่นมาหมดและรูปเนี่ยก็โคตรจะ Impact ซะด้วยมีความแบบว่าคุมโทนนะครับขาวดำตัดกับพื้นหลังของ magazine ที่เป็นสีแดง compose จึ้งแคมเปญนี้ babymonster ก็คือฟาดไปเลยชนะที่ 1 แน่นอนนะครับใสๆโดยในปกเนี่ยก็จะมีอาสะนะครับเป็น center อยู่ตรงกลางด้านหน้าก็จะมีสองสาวชิยอนตรงกลางก็จะเป็น center อาสะแล้วก็ประกบข้างนะครับซ้ายขวาด้วยรุกะและภริตาแก๊งออนนี่ไลน์ข้างบนสุดก็จะเป็นโรร่าแล้วก็รามิรูปด้านใน magazine เนี่ยก็จะมีความแบบว่าน่ารักน่ารักมาด้วยนะครับให้แฟนๆเนี่ยได้ดูกันใครเนี่ยที่อยากจะซื้อเก็บสะสมไว้ก็ต้องรอกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจะรีบนำมาแชร์ทันทีแต่ที่แน่ๆในตอนนี้ babymonster นะได้ขึ้นปกอีกหนึ่งเล่มแล้วนะครับเป็น magazine ดังอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นกันเลยไม่ธรรมดามากๆก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่นก็เดินหน้าถ่ายปกรัวๆเลยหลังจากนี้จะมี magazine เล่มไหนอีกนะครับที่ babymonster เนี่ยจะขึ้นปกหรือไปร่วมงานรอติดตามกันได้จะเป็นปกแบบรวมกลุ่มทั้งแก๊งเลยหรือว่าจะเป็นแบบ member เดียวแยกไป duo trio หรือกี่คนยังไงเดี๋ยวมีอัปเดตมาจะรีบแชร์ทันทีนะครับแต่ที่แน่ๆปกนี้ใครได้เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับเต็ม 10 ของความ visual สุดปังนั้นให้เท่าไหร่กันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับอันยอง